ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญณหอประชุมขวัญประชาราษฎร์โรงเรียนบ้านกันเตรียงนายคำปุ่นบุญเชิญผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่งประธานกรรมการ นายพินีหาสุขผู้อำนวยการสถานศึกษาเชี่ยวชาญผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกันตรงกรรมการ นายสุรชาติวงเวียนผู้อำนวยการสถานศึกษาเชี่ยวชาญกรรมการ การประเมินผลงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวสิบเจ็ด ข้อมูลผู้รับการประเมินดร.เฉลิมขวัญสุปิงคลัดเกิดวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อายุ สามสิบหก ปี อายุราชการ สิบสาม ปี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ตำแหน่งเลขที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง สถานศึกษา โรงเรียนบ้านกันเตรียง อำเภอขวาวศรีนรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง รับเงินเดือนอันดับคศสาม เงินเดือน สี่หมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทประวัติการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชาศิลปศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นระดับปริญญาโทสาขาวิชาบริหารการศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นระดับปริญญาเอกสาขาวิชาวัฒนธรรมศิลปกรรมและการออกแบบมหาวิทยาลัยขอนแก่น ประวัติการรับราชการตำแหน่งครูโรงเรียนเมืองสุรินทร์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านบึงเบาะอุ่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านกันเตรียง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปัจจุบัน ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย การมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ผู้เข้ารับการประเมิน รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ผู้เข้ารับการประเมิน ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ผู้เข้ารับการประเมินมีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่รักษาผลประโยชน์ทางราชการและไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน การรักษาความสามัคคีมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงานองค์กรและชุมชนตอนที่สองการประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีผู้เข้ารับการประเมินมีความอุตสาหะขยันอดทนมุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงานโดยมีผลงานปรากฏชัดเจนเป็นที่ยอมรับโดยยึดหลักความประหยัดคุ้มค่ามีประสิทธิภาพ ผู้เข้ารับการประเมินยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมมีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนาการปฏิบัติตนเป็นคนดีรักผู้อื่นซึ่งข้าพเจ้าได้ยึดถือและปฏิบัติเรื่อยมาผู้เข้ารับการประเมินยึดมั่นในหลักนิติธรรมยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรมและชอบด้วยกฎหมาย ผู้เข้ารับการประเมินยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและวางตัวเป็นกลางทางการเมือง การมีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อมมีกิจกรรมต่างๆที่ผู้เข้ารับการประเมินได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อมตอนที่สามการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม การดำรงชีวิตตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงผู้เข้ารับการประเมินรู้จักกับคำว่าพอประมาณรู้จักการทำบัญชีรายรับรายจ่ายมีเหตุผลใช้ทรัพยากรในโรงเรียนอย่างพอประมาณเน้นความจำเป็นมีสติดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติดผู้เข้ารับการประเมินละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติดผู้เข้ารับการประเมินใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลและของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้องเหมาะสมผู้เข้ารับการประเมินดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีเหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่โดยเฉพาะการเป็นข้าราชการครูได้ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียนและเพื่อนร่วมงานผู้เข้ารับการประเมินประหยัดมัธยัสถ์อดออมและยังให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินแบบประหยัดแต่ได้สิ่งที่มีคุณภาพที่ดีมาใช้ให้นักเรียนรู้จักการคิดก่อนใช้โดยให้นักเรียนประจำชั้นทำบันทึกรายรับรายจ่ายและส่งเสริมให้มีการออมเงินเพื่อไว้ใช้ในยามจำเป็นได้ ตอนที่สี่ความรักและความศรัทธาในวิชาชีพผู้เข้ารับการประเมินเป็นสมาชิกที่ดีสนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพและทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ผู้เข้ารับการประเมินศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆมาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพโดยการเข้าร่วมอบรมและศึกษาค้นคว้าความรู้ใหม่ๆด้วยตนเองมีบทบาทการเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพได้เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนเพื่อเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนจนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับเขตพื้นที่การศึกษา รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และยกย่องเชิดชูเกียรติ โดยไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด จะพูดถึงอาชีพในทางบวกเสมอ ผู้เข้ารับการประเมิน เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม โดยมีการส่งเสริมการทำความดี ความซื่อสัตย์ ตอนที่ ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ผู้เข้ารับการประเมิน เอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน ผู้เข้ารับการประเมิน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการ เต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ เท่าเทียมกัน ได้จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ยึดหลักประชาธิปไตย ให้โอกาสแก่ผู้ด้อยโอกาส เป็นผู้ที่มีความรักความเมตตาต่อลูกศิษย์หรือผู้เรียนทุกคน ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เอาใจใส่ดูแล ช่วยเหลือ ส่งเสริมให้กำลังใจทุกคนอย่างเสมอภาค ผู้เข้ารับการประเมิน ค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ เมื่อมีโอกาสจะเข้าร่วมอบรม ศึกษาดูงานตามแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อนำความรู้ที่ได้มา พัฒนางานในหน้าที่ อุทิศตน แสวงหาความรู้ และเทคนิคใหม่ๆ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ผู้เข้ารับการประเมิน ประพฤติตนตามหลักจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ปฏิบัติตนตามระเบียบวินัย และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมงานในโรงเรียนอยู่เสมอตลอดเวลา ผู้เข้ารับการประเมิน มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา การวางแผนพัฒนาการศึกษา มีแผนพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมถึงภารกิจหลักของสถานศึกษา การจัดโครงสร้างการบริหารกิจการสถานศึกษา การจัดโครงสร้างการบริหารที่เป็นระบบ สอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจ และเป้าหมายของสถานศึกษา แสดงให้เห็นถึงความสอดคล้องและเชื่อมโยงของสายงาน การบริหารวิชาการ หลักสูตรมีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตร ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีสารสนเทศ แผนปฏิบัติการ และมีการระดมทุนเพื่อพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด มีการดำเนินการตามระบบการประกันคุณภาพภายในที่ระบุไว้ในคู่มือ การบริหารงบประมาณ มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้งบประมาณ จัดทำมาตรฐานภาระงานงบประมาณ มีการชี้แจงให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทราบ การบริหารงานบุคคล มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล สอดคล้องกับนโยบายกฎ ระเบียบ ข้อบังคับ หลักเกณฑ์ และวิธีการตามที่กคศและอกคสเขตพื้นที่การศึกษากำหนด การบริหารทั่วไปมีแผนแม่บทในการพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมเพื่อพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ในสถานศึกษามีแผนแม่บทในการพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมเพื่อพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ในสถานศึกษามีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับงานบริหารงานธุรการและงานสัมพันธ์ชุมชน การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการบริหารการศึกษามีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้นวัตกรรมการบริหารมีการศึกษาองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับการสร้างนวัตกรรมการออกแบบนวัตกรรมการบริหารการศึกษา ส่วนที่สองการพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษาการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆการประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพผู้เข้ารับการประเมินมีการประมวลความรู้เชิงวิชาการและวิชาชีพ การนำความรู้และทักษะมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษามีการกำหนดวัตถุประสงค์และเป้าหมายของการนำความรู้และทักษะมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาจัดทำเป็นแนวทางหรือขั้นตอนการปฏิบัติมีการประชุมวางแผนการนำความรู้หรือทักษะมาใช้ การให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพผู้เข้ารับการประเมินจัดนิทรรศการแสดงผลงานในระดับเขตพื้นที่และเป็นวิทยากรระดับเครือข่าย ด้านที่สามด้านผลการปฏิบัติงานส่วนที่หนึ่งผลการพัฒนาคุณภาพในการบริหารจัดการสถานศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนผู้เรียนมีค่าเฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนห้ากลุ่มสาระการเรียนรู้หลักคือภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมและภาษาต่างประเทศเพิ่มขึ้น ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนตามหลักสูตรทุกข้อผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษาทุกข้อเพิ่มขึ้นหรือมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีดีเยี่ยม ผลการประเมินคุณภาพภายนอกของผู้เรียนทุกมาตรฐาน ผลการทดสอบ โอ เน็ต หรือ เอ็น ที หรือ ลาส หรือผลการทดสอบอื่นๆของระดับชาติในระดับชั้นสูงสุดของสถานศึกษาผู้เรียนมีผลการทดสอบ โอ เน็ต หรือ เอ็น ที หรือ ลาส หรือผลการทดสอบอื่นๆระดับชาติในระดับชั้นสูงสุดของสถานศึกษา ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้หลักคือภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมและภาษาต่างประเทศ ผลการพัฒนาความสามารถของผู้เรียนผู้เรียนมีความสามารถด้านศิลปะภาษาดนตรีกีฬาคอมพิวเตอร์มนุษยสัมพันธ์เข้าใจตนเองและรอบรู้ธรรมชาติ ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มที่มีปัญหาในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนลดจำนวนผู้เรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มที่มีปัญหาในระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียน ผลการประเมินคุณภาพภายนอกของครูทุกมาตรฐานครั้งสุดท้ายผลการประเมินคุณภาพภายนอกของครูตามมาตรฐานด้านครูทั้งสองมาตรฐาน สิบสาม ตัวบ่งชี้ยกเว้นตัวบ่งชี้ที่ ห้า ของมาตรฐานที่ แปด สถานศึกษามีจำนวนครูตามเกณฑ์ ผลการพัฒนาทางวิชาชีพจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้เข้าศึกษาฝึกอบรมดูงานปฏิบัติงานวิจัยและพัฒนาประชุมเผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลการเสริมสร้างวินัยผลการประเมินคุณภาพภายนอกมาตรฐานครูครูมีคุณธรรมจริยธรรมและปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานของรัฐและหน่วยงานเอกชนในระยะเวลา ห้า ปี ผลการประเมินคุณภาพภายนอกของสถานศึกษาตามมาตรฐานด้านผู้บริหารครั้งสุดท้ายผลการประเมินคุณภาพภายนอกของสถานศึกษาตามมาตรฐานด้านผู้บริหาร ห้า มาตรฐาน ผู้บริหารหรือสถานศึกษาได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในระยะเวลา ห้า ปี ผลการพัฒนาที่เกิดขึ้นกับชุมชนหรือท้องถิ่นผลการประเมินคุณภาพภายนอกมาตรฐานด้านสถานศึกษาส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือกับชุมชนในการพัฒนาการศึกษา ปริมาณและสภาพของงานมีการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ส่วนที่สองผลงานทางวิชาการคุณภาพของผลงานทางวิชาการความถูกต้องตามหลักวิชาการความสมบูรณ์ของเนื้อหาสาระความคิดริเริ่มสร้างสรรค์การจัดทำการพิมพ์และรูปเล่ม ประโยชน์ของผลงานทางวิชาการประโยชน์ต่อผู้เรียนครูบุคลากรทางการศึกษาการจัดการศึกษาหน่วยงานการศึกษาและชุมชนประโยชน์ต่อความก้าวหน้าทางวิชาการและการเผยแพร่ในวงวิชาการ